โครงการพัฒนาอาคารเรือนเดิมนะคะ เป็นส่วนงานในคณะมนุษยศาสตร์ โดยทำหน้าที่เป็นศูนย์ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเผยแพร่ผลงานของบูรพาจารย์ล้านนาคดี โครงการของเรานะคะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งอาคารเรือนเดิมนั้นถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเป็นอาคารที่ใช้ในการประชุมเตรียมการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2504 นอกจากนี้นะคะ เรามุ่งหวังที่จะพัฒนาอาคารเรือนเดิมให้เป็นหน่วยงานเผยแพร่สารสนเทศในรูปแบบพิพิธภัณฑ์และจดหมายเหตุ เกี่ยวกับบูรพาจารย์ล้านนาคดีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยนำเสนอผลงานที่สำคัญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งนะคะ ยังเป็นพื้นที่ศึกษาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านงานวิชาการ งานวิจัย และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ เรามีความมุ่งมั่นให้โครงการนี้เป็นหน่วยงานต้นแบบทางด้านล้านนาคดี ที่มีการดำเนินงานแบบบูรณาการร่วมกับชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนขยายเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการด้านวัฒนธรรม กับสถาบันการศึกษาต่างๆ ทั้งในระดับโรงเรียน มหาวิทยาลัย และกับองค์กรทางวัฒนธรรมในระดับนานาชาติ เรือนเดิมไม่ได้เป็นเพียงศูนย์ข้อมูลที่รวบรวมจัดเก็บและเผยแพร่องค์ความรู้ล้านนาคดีไว้เท่านั้นนะคะ แต่เรายังได้มุ่งเน้นการทำงานในเชิงรุก เพื่อให้ผู้สนใจล้านนาได้รับรู้และเข้าใจ สามารถเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ สะดวก และเข้าใจง่าย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของฐานข้อมูล นิทรรศการถาวร นิทรรศการชั่วคราว กิจกรรมเสวนา กิจกรรมเวิร์กช็อป และกิจกรรมในการลงพื้นที่ภาคสนามเป็นต้นค่ะ โดยโครงการของเรานะคะ ได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่า สะพานเชื่อมภูมิปัญญา นำพาเรื่องเก่า เล่าสู่ปัจจุบัน มีสีสันชีวิต เข้าถึงง่าย โยงสายใยล้านนา มุ่งสู่สากล
อาคารเรือนเดิมนะครับ นอกจากจะมีความสำคัญในฐานะที่เป็นสถานที่ที่ใช้ในการประชุมเตรียมการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้ว ก็ยังมีบทบาทในฐานะของการเป็นสำนักงาน และที่ตั้งของโครงการทางด้านล้านนาคดีหลายโครงการครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาภาษาและวรรณกรรมล้านนา โครงการปริวัติวรรณกรรมล้านนาไทย โครงการจัดทำพจนานุกรมล้านนาไทยฉบับแม่ฟ้าหลวง โครงการจัดทำสารานุกรมวัฒนธรรมไทยภาคเหนือ โครงการ E60 วรรณพิมพ์ล้านนา โครงการ E120 วรรณลิขิต แล้วก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกมากมายครับ ที่มีคุณูปการต่อวงวิชาการล้านนาคดีครับ หน้าที่อย่างแรกของโครงการพัฒนาอาคารเรือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลที่สำคัญ ทั้งที่เป็นเรื่องของ ข้อมูลเกี่ยวกับการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ผลงานทางด้านล้านนาคดีของบูรพาจารย์ล้านนาคดีครับ โดยที่ผ่านมาเราก็ได้รับความอนุเคราะห์ข้อมูลมาแล้วบางส่วนนะครับ จากบุคคลที่มีข้อมูลสำคัญด้วย แล้วก็ทายาทของบูรพาจารย์ล้านนาคดีด้วยครับ สิ่งที่เราได้รับมานะครับ ก็จะมีทั้งหนังสือครับ มีเอกสาร มีภาพถ่ายครับ แผ่นฟิล์ม เทปคาสเซ็ต แล้วก็เทปรีล ซึ่งข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเราก็จะนำเสนอในรูปแบบฐานข้อมูลออนไลน์ครับ ผ่านทางทั้งเว็บไซต์ของโครงการด้วย แล้วก็ทางเพจ Facebook เรือนเดิม คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ดังจุดมุ่งหมายของโครงการนะครับ ที่ว่าเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ศูนย์ที่รวบรวมและเก็บองค์ความรู้ไว้เท่านั้น แต่ว่าเราจะนำข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้มาถ่ายทอด ด้วยการนำเสนอในเชิงหลักฐาน รวมไปถึงการวิเคราะห์ การสังเคราะห์ความรู้ เพื่อให้ผู้ที่สนใจงานด้านล้านนาคดีนั้นได้เข้าถึงข้อมูลได้อย่างเต็มที่ครับ